ชนะฟูแล่ม มีชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่บ้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยโดนก่อนเลยโดนไอ้แม็กโครดิกอะเดวิดแม็กโครดิกยิงก่อนเนี่ยยิงก่อน แล้วก็สองนัดล่าสุดเนี่ยก็คือโดนไบรตันเหมือนกันโดนแดนนี่เวลเบกบวก1
อ้าวไปไหนกันแน่วะ
28 สูงที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลย ครับนะฮะคือสูงที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลย แล้วถามว่าแล้วมี
ครับตอนนี้เราออกเดินทางแล้วนะครับ ก็คาดว่าเราใช้เวลาเดินทาง นี่ครับ1 ชั่วโมง 28 นาทีนะครับ ก็ตีประมาณชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้จะตี 5นะครับ ก็คิดว่าน่าจะถึงประมาณ6 โมงครึ่งนะครับ โอเค คืนก็นอนไม่หลับเลย เป็นอย่างนี้ทุกทีครับนะถ้าใครเป็นกันบ้าง ออกหมายตอนเช้าหรือออกหมายอีกวัน พอรู้ว่าตัวเองออกหมาย นอนไม่หลับเลยครับ กว่าจะหลับนู่นตี 1เกือบตี 2แล้วครับ ได้นอนแค่ชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงเอง โอเคเราเดินทางกันเลยนะครับ ครับผม มาถึงก็เจอเจ้าหน้าที่กันนะครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
ครับ ตรงไหนลงได้หมดเลยใช่ไหมครับผม
ลงได้หมดทุกที่เลย
อ๋อนี่ครับปลอดภัยโควิดครับ
อะไรอ่ะ
เราก็มาถึงแล้วก็มีเขาใช่ไหมก็จดชื่อนะครับ
เราก็ต้องไปตั้งใจ
ชื่อกัน นี่นะเต็มเลยครับ
พี่มีเบอร์โทรไหมอ่ะ
063ครับ
063
306ครับ
เมื่อวานนี่ไปทำบุญบางใหญ่เ
306
5323
ขาให้เจ้าของจดเองเลย
53 53 อะไรนะ
ครับ 23ครับ
23
ครับ ขอบคุณคร
โชคัดีเอาไปสักครึ่งรถนะวันนี้จะเอามาก
บ โอ้ <laughs> โอเคครับมากครับ
เนี่ย
ก็ตอนนี้เราก็หาที่ลงก่อนนะครับ แต่น้ำตกปลาก็เยอะเดี๋ยวเราไปลงตรงนั้นดีกว่าครับ ง่ายกว่าทริปนี้มาคนเดียวครับจะลำบากหน่อยนะครับผม โอเค ก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราน่าจะลงตรงนี้ครับเพื่อนๆนะ ก็ผมมาทริปเดียวคนเดียวครับ เราจะลงนี้ดีกว่า ใกล้ๆกันครับผม น่าจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวแยกของลงกันนะครับ เช้านะครับ 7 โมงเช้าทริปนี้แม่คนเดียวครับ เดี๋ยวน้องบัมเดอะฟิชชิ่งคนรักปลาเขาอาจจะตามมาครับ 7:15ครับ โอเค ครับก็ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นพวกจิ๊บช็อกครับลำแล้วก็พวกลำ พวกปลาเก็ตจะต้องเน้นลำครับ แต่ว่า ลำผมไม่ได้เอามาเลยครับ หมด ก็ คร่าวๆครับเป็นพวกไข่เขียวครับ แล้วก็ นี่ครับชิปช็อก หมักเองกับมือครับ ข้าวลำขนมปัง เดี๋ยวดูวิธีส่วนผสมกันนะครับผม ขนมปังสัก2ส่วนครับไม่ต้องถึงเต็ม ไม่ต้องเต็มถุงดีนะครับ แล้วก็ ลำนะครับ พี่ลำร้านพี่หยามครับพี่ชายผมเองครับสยามฟิชชิ่ง โอเค ไข่เจียวครับ เขียว ที่ขาดไม่ได้ครับชิปช็อกครับ เรียกขา ประมาณ3กำมือก็พอนะครับ ผสมกันเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผสมเราจะผสมให้เหนียวนะครับผสมให้ตีแล้ว แตกตัวไวๆดีกว่าครับ โอเค โอเค นี่นะครับ ครับก็ตะกร้อที่ผมใช้วันนี้ผมใช้เป็นตะกร้อวิ่งนะครับเพราะว่า ไม่อยากให้ปลามันถ้าเป็นตะกร้อตายอาจจะสะดุดได้ครับ ก็ อยากให้ปลาลากยาวเบ็ดตัวเดียวพอครับ นี่ครับผมใช้ตะกั่วยัดเข้าไปในตัวตะกร้อนะครับ แล้วก็ลูกปัด เป็นสภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนผมนั่งมัดครับ เบ็ดใช้เบอร์9พอครับ เบอร์9เนี่ย ครับมาอย่างนี้นะครับ จะอยู่สภาพนี้ครับ เวลาปลาลากก็ให้ตัวได้ส่งสายได้ครับ นี่นะครับดอกแป้นเหยื่อ นี่ครับเดี๋ยวใช้ก็ขนมปังนะครับ <coughs> ตัด เสร็จ1แผ่นใช้ได้6ชิ้นครับ ผมไม่เอาขอบนะครับตัดขอบไปเลย นี่ครับ ตัดขอบไปเลยนะครับ ตีเกลียวเหยื่อนะครับ ก็เราบีบตูดพอครับให้ตรงปลายๆฟูนะครับ แล้วก็ปาด แล้วก็บีบเบาๆพอครับ โอเค ตีเบ็ดกัน
ได้ไหมครับ
ครับก็ลงเหยื่อชุด2นะครับก็ยังเงียบอยู่เลยครับ วันนี้รอบบ่อ ยังไม่กินเลยครับ แต่นะท่านที่เคยมาเขาบอกว่า กินมาช่วงเที่ยงบ่ายๆนะครับจะเย็นๆวันนี้แดดก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับกลัวฝนกันครับ ร้อนมากเลยเดินขึ้นเดินลงก็เหนื่อย เนี่ย ยังเงียบอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมจะมีงานส่งไหมเอ่ย ใช้เฮาไหมครับ มาดูกัน นะครับ ร้อนมากๆครับ
ของ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ย แมนยูเขาได้ชื่อว่าเป็น King of Comeback ตัวจริงอยู่แล้วนะ
มันมักจะยิงท้ายเกมบ่อย
มีชนะฟูแล่ม
ไม่เอา พันหนัก
มีชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่บ้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยโดนก่อนเลยโดนไอ้แม็กโกลดิกอะเดวิดแม็กโกลดิกยิงก่อนแล้วแมนยูก็พลิกกลับมาชนะ 3-2 นะครับแล้วก็มี เมื่อกี้ผมพูดอะไรแบบมีเอเวอร์ตันมีเวสต์แฮม เวสต์แฮมก็โดนทูเซกเนี่ยยิงก่อน แล้วก็ 2นัดล่าสุดเนี่ยก็คือโดนไบรตันเหมือนกันโดนแดนนี่เวลเบกนะครับกลับมาเนี่ยจากจุดที่โดนนำ
อ้าวกันไหนกันแน่วะ มีเสียง
1-0 เนี่ยนะครับ 9 นัด นะครับแล้วเท่านั้นไม่พอคุณแบบเพชร นะครับเท่านั้นไม่พอมีอีกหนึ่งนัดที่กลับมาแต่ไม่ชนะ
กันไหนกันแน่วะ
9 9 บวก 3 21 บวก 1 28
บวก 1 28 0ที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลย
ครับ
นะครับคือสูงที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลยแล้วถามว่าแล้วมีนัดไหนบ้าง ที่แมนยูโดนนำก่อนแล้วกลับมาไม่ได้ผมไม่ควรให้นะครับ แค่3นัดคุณแบบเพชรเหลือเชื่อ
น้อยมากนะ
หนึ่งคือแพ้นัดเปิดฤดูกาลเลย แพ้นัดเปิดฤดูกาลโดนคริสตัลพาเลซยิงในบ้าน
บัวแล้วมั้ง
2นะครับ คือแพ้ อาร์เซนอลอาร์เซนอล แพ้อาร์เซนอล
วันนั้น แพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
แพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็โดนจุดโทษ นะโอบาเมยองก็ยิงเข้าไป
เอาบัวแล้ว
วันนั้นเนี่ยมันโดนท้ายเกมมันเลยกลับมาไม่ได้
เออ
นะแล้วก็เกมที่3ก็เพิ่งเกิดขึ้นก็คือแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
เข้าบัวแล้ว
คาบ้านก็คือโดนเชฟฟิลด์ยิงก่อน 1-0 ตีเสมอได้
แล้วไปเลย
แล้วก็มาโดน 2-1 แค่3นัดที่แมนยูโดนนำก่อนแล้วกลับมาเสมอไม่ได้แล้วแพ้มีแค่3นัด กลับมาได้เนี่ย9นัดที่ชนะ1นัดคือเสมอ นะก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ แมนยูได้คะแนนในการ comeback กลับมาเนี่ยสูงมากซึ่งมันตีความว่าอะไรรู้ไหมครับมันตีความว่าเฮ้ยไอ้โอเลกุนาโซชามันใช้ได้ว่ะ
แก้เกมได้
เพราะว่าการโดนนำแล้วกลับมาเนี่ย
มันยากเรื่องยากนะ
มันแสดงเห็น3จุดนะฮะหนึ่งคือคุณต้องแก้เกมในช่วงพักครึ่ง ทำให้ลูกทีมออกมาเล่นในครึ่งหลังได้ดีขึ้นและส่วนใหญ่เนี่ยโดนนำครึ่งแรก
โอ้หลุดแล้ว โอ้โหหลุดไปเลย
นะครับ
หลุดปุ๊บปลาหลุดด้วย
นะฮะสองคือคุณต้องเปลี่ยนตัวได้ดี
โอ้ ยบัวนะบัว
ใช่ไหมฮะ อย่างยกตัวอย่างเช่นเมื่อวาน นะข้อ3ที่แสดงให้เห็นว่าคุณโอเลกุนาโซชาจะได้
เก่งเลยครับ
คุณกระตุ้นลูกทีมได้
ปลาเข้าบัว
คุณปลุกเราคุณปลุกระดม
แล้วก็พอหลุดปุ๊บ ปลาหลุดเลยครับ
เฮ้ย
นะ
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งกล้องครับ ตัวโลหน่อยๆก็ยังนับหนึ่งครับโลหน่อยๆโอเค
พอเบ็ดเต็มแล้วก็90แล้ว
ลูกชายไม่ตั้งกล้องให้พ่อเลยลูกชาย
เขาทำไม่เป็น
ไซส์โล3โลโล2โล3ครับก็ตัวแรก ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยไม่ได้ตั้งกล้องเลยครับนี่ ลืมมาสวิงมา อะไรวะครูปล่อยปลาอย่างเดียวเลย
พ่อปล่อยปลาแต่
พอปล่อยปลาพ่อใส่บุญวันนี้ อะไรวะเนี่ย
มาเว้ยเว้ย
ตีไกลมากเลยพี่รอบเนี้ย น่าจะพันนะ ไกลกันพี่ เข้าอีกคันนึงวะ ไม่ได้สิ่งมา ก็กาจะยกปลาครับยกขึ้นตัวโลกว่าหลุดไปแล้ว เอาใหม่ครับ
พ่อฮัทมีกินไหม ฮัทมีกินไหม
มีจริงหรอ
ว้าวโอ้โหหนูเห็นฮัทเป็นยังไงอะพ่อ
นี่นะตัวใหญ่หรอกที่หนูไปบ้านหุ่นเหล็กอ่างทองใหม่ไปอย่างไปดูฮักอ่ะ
แต่ฮัทตัวจริงไหม
จริงไม่รู้หรอกมันอยู่ในทีวีหรอก
แต่หนูคือแต่ไปแม่กินมีจริงไหม
ใช่
แต่ไปแม่มีกินไหม
ไม่รู้หรอกน่าจะมีจริงในทีวีหรอก
หมายว่ามันเลื่อนกิน
ไม่มีหรอกมั้ง พ่อไม่เคยเห็นนะหรอก
แต่ตัวเสามันมีแต่มันมีจริงไหม
ไม่รู้หรอก
มีจริงที่สวนสัตว์
ท่านเห็นแล้วหรอ
ได้ ขนจริงด้วยไม่ใช่ของปลอม
ที่ไหนสวนสัตว์เหรอลูก
ก็ดู แม่จ๋า
จ๋า
ครับผมขอคิดก่อนมันมีอะไรมั่ง พ่อจ๋า
จ๋า
แต่พ่อเคยเห็นปลาตัวใหญ่เริ่มเทิมเท่าโลดไหม
ไม่เคยเห็นลูก
เคยเห็น
ไม่เคยเห็นลูก
ปลา มันคือปลาตั้นเต่า ตัวใหญ่เริ่มเทิม เฮ้ยดูเร็วเร็วเร็ว ชูชู ออกไปออกไปก่อน ไฟไม่ไหม้เลย ไฟไหม้เถอะ แดดร้อนแบบเนี้ยเฮ้ย ไม่ไหม้ ไม่เลยนะ ไม่มีใครไปจับด้วยเลย เพชร พระเจ้า ทอน เพชรใส่ลุง แต่ปล่อยขึ้น3 ตัวเอง
ตัวโลหน่อยๆครับ เมื่อกี้ไปพันข้างๆกิน4ได้2ครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
โอเค ยังรอดแห้ง
เนี่ยนะ
นี่ครับฝนมาแล้วครับตอนนี้4 โมงเย็น เรา น่าจะหลบในรถก่อนครับเพราะว่าเก็บไม่ทันแน่นะ
ไม่ต้องหลบเก็บทัน
เพื่อนๆนะครับเริ่มกลับกันแล้วนะครับ
ไม่ใช่เก็บ
โอเคครับ เราน่าจะหลบในรถก่อนครับฝนมาแล้วครับ วันนี้จะเป็นไงบ้างครับ ได้2 ตัวเองไททันสูงไหมลูก สูงมากนี่ครับนี่น้องไททันเด็กดีเลยครับ เด็กสร้างเด็กสร้าง ไปเก็บของแล้วลูก โอเคครับ
แต่
ก็
ฝนมันเอาออก
ตกปลาวันฝนตกนะครับ เมื่อกี้นี้ ฝนมันตกครับแล้วก็ผมพอดีปลามกินแล้ววิ่งไปวัดมาเมื่อกี้นะครับไม่มีใครถ่ายให้เลย ก็ได้เพิ่มมาอีก1 ตัวครับเมื่อกี้นี้ นาที่นี่นิสัยดีมากครับน่ารักทุกคนเลยครับผม โอเคนะครับเป็นกันเองมากมากเลย น่าทุกคนเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเป็นไง ร้อน โอเคครับเดี๋ยวเราลองฝนแป๊บนึงครับ ฝนตกน่าจะเก็บกลับแล้วครับผมเพราะว่าเราเก็บกลับไม่ทันนะครับ เราได้จานสุกไหมลูก หนุกมาก นี่ครับตอนนี้ก็5 โมงเย็นละ อันนี้เป็นบทเรียนนะครับของการที่ฝนตกไม่เอาออกก่อนฝนตกนะครับ รถผมนี่ฮะ ลงมาข้างล่างเลยที่ไม่เป็นอะไรครับ ต่อไปเพื่อนๆนาท่านใดถ้าฝนตกแนะนำให้รีบออกเลยครับ เป็นครั้งแรกของผมมาตกปลาก็นานแล้วพอดีนี้เอารถไถมานะครับ รถไถนาเขา มานะครับมาช่วยที่วัดทองชุมแสง บทเรียนราคาแพงเลยครับผม
ปาดูชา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 
เครียดเลยบทเรียนราคาแพงครับ รถมาแล้ว เพื่อนๆท่านใดก็ฝนตกแนะนำให้รีบกลับเลยนะครับเพราะว่าไม่กลับเดี๋ยวจะเป็นอย่างผมครับ ดีไม่เป็นอะไรครับ รถมาแล้วรถมาแล้วครับ เครียดเลย <laughs> ตอนแรกกะจะกลับสักบ่าย 2ครับไปไปมา ก็ มันไม่ค่อยได้ปลาเท่าไหร่ก็เลยยังอยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วฝนตกก็กำลังจะกลับครับก็ระหว่างรถฝนก็เป็นครับรถใสมาแล้วครับ มาแล้ว เอาไงพี่ ต่อยไงดีครับ ไม่คิดเหรอขอบคุณมากนะครับพี่มากครับขอบคุณมากครับ โอ้โหบทเรียนราคาแพงเลยผม <laughs> ผมก็กะว่าจะถอยไปตรงนี้เดินหน้าดีกว่าครับ โอ้ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับมากครับมากครับโอ้โหมากครับ
หมายโหดจริง
หมายโหดจริงเลยเข็ดจนตายครับ มานะครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับเดินทางปลอดภัยครับ นี่ฮะโอ้สุดยอดเลย น้ำใจนักตกปลานะครับ พี่ขอบคุณมากนะครับโอ้ได้เยอะเลย
เออเอาไปขายให้เขา
ชิงหลิวแล้วครับหรือไงฮะ
ครับ
โอ้
เต้นเขาตกไว้เมื่อคืนนี้
อ๋อสุดยอดเลย โอ้ต่อไปนั้นจำเป็นบทเรียนแล้วตรงโหนี่มันลื่นมากเลยพี่เนาะ
ลื่นโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์มาจะมาไม่ถึง
เมื่อกี้ตอนผมถอยหลังมาโอ้โหใจจะวายเลยตอนพอมันลื่นโอ้โหกลัวจะลื่นตก
โอ้โหรถเอียงขนาดนั้น
เนาะเสียวเลย <laughs> ขอบคุณนะครับผมครับ ได้ปลาเยอะไหมพี่ ล้ออ๋อครับผม ขอบคุณครับ นี่ฮะ หมายริโหด เขตจนตายครับ พรหมายธรรมชาติ มีเพื่อนๆพี่ๆนะตกปลาเขาสุดยอดเลยครับเขา น้ำใจงามมากครับแล้วก็มาช่วยเหลือเราครับ พี่ขอบคุณมากนะครับ ไม่ได้แย่เลย <laughs> แล้วกลับตอนไหนกันครับผม
เดี๋ยวก็อีกสักพักก็จะกลับแล้ว
อ๋อ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสภาพอย่างนี้เราต้อง
เนาะ
รีบออกเลยเพราะว่าดินมันเป็นอย่างนี้นะ
ผมที่บอกโห ตอนแรกผมคิดว่ามันตกแป๊บหนึ่งจะถอยออกได้ที่ไหนได้โอ้โห
ไม่ผมเห็นออกไปนู่นแล้วผมเออนึกแล้วนึกเข้าใจแล้วนึกผมจะออกแล้วละ
อันตรายมากเลย ว่า โอ้ยออกแล้ว
ผมเอา มาไงเนี่ย
มาอีกรอบมาผมก็เห็นเขาจอดก็เอ๊ะใส่มันคงข้างบนมันหนากว่าข้างล่าง
ไม่ได้เลยดินเหมือนกันขอบสระไม่ได้เลยแหละ
อ๋อ โอ้โห
เนี่ยถ้าดินประเภทเนี้ยเพราะ
เมื่อกี้แย่ใจหายวาบเลยไม่ห่วงตัวเองห่วงลูกอย่างเดียวไม่ห่วงอะ
ใจหาย โอ้จะลวกบ่อใช่ไหม
ครับต้านเดี๋ยวผมไปแล้วครับต้านมาหาพ่อมาลูกมาเร็วกลับบ้าน ครับ <laughs> แล้วก็ทริปนี้ก็ได้ถ่ายคลิปบ้างไม่ถ่ายคลิปบ้างครับแล้วก็ รถลื่นลงวิ่ง ก็4ตัวครับ อันนี้ครับ ก็4ตัวผลงานนะครับ ผลงานก็ไซส์ โลหน่อยๆครับผม โลครึ่งบางโลครึ่งนี้แน่นอนครับ
พี่ครับจะขึ้นทางไหนพี่เดี๋ยวผมช่วย
ครับผมมากครับผม
ขึ้นทางนี้เลยใช่ไหม
ขึ้นอันนี้ได้ครับครับ เราเรียนที่ไหนเทคนิคเหรอครับ
เปล่าครับเรียนโชติครับ
อ๋อเรียนโชวีเหรอ อ้าวพี่ก็เรียนโชวีเหมือนกันแต่ก่อนเคยเรียน โอเคนี่ครับน้องเขาน่ารักมาก โอเคครับมากครับผมครับผมครับ
ขับรถดีๆครับ
ครับครับ เชิญครับ โอ้โห <laughs> ทริปนี้ทุลักทุเลมากครับ ก็ อย่างน้อยๆมันก็มีความ เขาเรียกอะไร อย่างน้อยๆก็เราลำบากก็ยังเห็นน้ำใจเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับแล้วก็ เราเห็นน้ำใจเพื่อนนักตกปลาแล้วก็มีให้กันจริงครับทุกสังคมแล้วก็อย่าง รถไถ ก็มาให้ผมก็ไม่ได้คิดตังค์เลยครับผมก็เกรงใจใครมากเลยครับ เพื่อนๆท่านใดมาหมายนี้เชิญนะครับ เป็นหมายกึ่งธรรมชาติครับ อยู่ พิมพ์คำว่าอบต.ท่าไม้มาแล้วก็คำถามทุกคนมาก็เจอเลยครับแล้วก็ ตอนนี้ครับนางฟ้าก็เหนื่อย ก็ในความโชคดีโชคร้ายก็เจอมีความโชคดีเสมอครับเราก็ต้องมองหลายๆมุม น้ำใจน้องปลาสุดยอดจริงครับ ผมยกนิ้วให้เลย สุดยอดโอเคครับผม คลิปนี้แล้วก็เพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับนปอนเนี่ยนะครับ ก็ไปกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ